3 โอกาสทองนะครับในการลงทุนหุ้นไทยที่เซียนหุ้นไม่เคยบอกคุณนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีจังหวะอยู่หลักๆอยู่ 3 ช่วงเวลานะครับที่เราจะได้ต้นทุนหุ้นที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นโอกาสทองมากๆในการลงทุนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะบอกตรงนี้หลายคนอาจจะทราบข้อที่1นะครับนั่นก็คือเราควรลงทุนตอนที่มันเกิดวิกฤตนะครับซึ่งการเกิดวิกฤตในตลาดหุ้นไทยนะครับมองง่ายๆครับเมื่อไหร่ที่ดัชนีเซ็ตนะครับลบลงประมาณ 50% นะจากยอดสูงสุดนะครับลงมา 50% เนี่ยนั่นคือจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะวิกฤตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้หลายคนอาจจะพอทราบกันอยู่แล้วอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมานะครับเซ็ตก็ขึ้นไปเรื่อยถูกไหมขึ้นไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1,850 จุดนะครับแล้วก็ล่วงลงมานะครับเหลือประมาณ 970 โดยประมาณเนาะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาถูกไหมครับซึ่งไอ้แกลบตรงนี้ครับลบลงประมาณ 50% นะเพราะฉะนั้นจังหวะตรงนี้ก็เป็นจังหวะการลงทุนที่ดีมากๆช่วงเวลาหนึ่งแต่ปัญหาคือ ไอ้ช่วงวิกฤตหรือเซ็ตลบ 50% เนี่ยครับมันจะมีทั้งหมด10 ปี 1 ครั้ง 10 ปี 1 ครั้งนั่นหมายความว่าถ้าเราจะรอให้เกิดการลงแบบวิกฤตนี้อีกครั้งหนึ่งเราต้องรออีก10 ปีข้างหน้านะครับซึ่งในตอน 970 จุดเนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะคือปี 2020 นั่นหมายความว่าเราอาจจะเจอวิกฤตครั้งหนึ่งก็คือปี 2030 ถูกไหม คำถามคืออ้าวแล้วอย่างนี้เราเก็บเงินไว้รอ 2030 ดีไหมผมบอกว่ามันเสียดายโอกาสเกินไปเงินเราวันนี้ถ้าผ่านไปอีก10 ปีเนี่ย1 ล้านบาทอีก10 ปีข้างหน้าจะกลายเป็นมูลค่าเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้ลงทุนถูกไหมครับมันอาจจะเหลือแบบน้อยลงมากๆจะเหลือแค่ 800,000 หรือ 900,000 เท่านั้นเองมันขาดทุนหายไปเยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมาเข้าใจมากกว่าว่าเฮ้ยแล้วนอกจากการลงทุนช่วงวิกฤตแล้วเนี่ยมันมีช่วงเวลาแบบไหนอีกที่เราสามารถลงทุนได้นะครับนั่นก็คือ3โอกาสทองไงอันนี้คือ1โอกาสทองนะซึ่งวันนี้ผมมองว่ามันผ่านไปแล้ว นะครับเราคงย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปแล้วเราก็ต้องผ่านไปนะทีนี้เรามาดูว่าอันดับที่2นะครับช่วงเวลาของโอกาสทองอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เขาเรียกว่าเซ็ต พักเหนื่อยครับ นะเซ็ตพักเหนื่อยหรือพูดง่ายๆนะครับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาหลังจากที่เซ็ตเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับหรือดัชนีของตลาดหุ้นหรือตัวหุ้นรายตัวเองก็ตามนะครับขึ้นมาระดับหนึ่งมันจะต้องมีการพักฐานเขาเรียกการพักฐานนะครับหรือพักเหนื่อยหมายความว่าสมมติเวลาเราเดินขึ้นบันไดถูกไหมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีจังหวะแบบขอย่อลงนิดนึงขอนั่งพักเหนื่อยสักนิดนึงถูกไหมครับก่อนที่เราจะเดินต่อไปได้เราก็เดินขึ้นเขาต่อไปขึ้นเขาเสร็จเราก็จะขอย่อหน่อยขึ้นเขาเสร็จเราขอย่อหน่อยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้จังหวะตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละคือจังหวะของการพักเหนื่อยของตลาดหุ้นไทย นะครับคำถามคือว่าเราจะมองไงเราจะอ่านเกมยังไงในจังหวะเหล่านี้ซึ่งจังหวะเหล่านี้นะครับมันจะมีการพักเหนื่อยหลายระดับซึ่งจะมีตั้งแต่ เซ็ตลบประมาณสัก 3% 3% จากล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้ยอดเขาวันนี้คือประมาณ 1,700 จุดสมมุตินะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าตรงนี้คือยอดเขานะหมายความว่ายกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าคือ 1,700 นะครับ ลบ 3% นะคือประมาณเท่าไหร่ 1,700 ลบ 3% นะครับคือพูดง่ายว่าถ้าเซ็ตมีการพักฐานลงมาประมาณ 50 จุดอันเนี้ยเรียก 3% เห็นไหมครับ step ตอนถัดมาคือลบ 10% คือลง 170 จุด และ step ถัดมาที่ใหญ่กว่านั้นคือลบ 25% นะครับ 1,700 คูณ 25% ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณลบ 425 จุด นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะพักฐานแบบนี้อยู่ นะครับพักฐานเล็กกลางใหญ่ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะเหล่านี้เอานะครับเมื่อไหร่ที่ตลาดหุ้นไทยพักฐานลงมา 25% จาก 25% จากยอดเขานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องรอดูเวลาหน่อยเนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เราทำไมครับได้จังหวะลงทุนในต้นทุนที่ดีพอสมควร เห็นไหมครับแต่ถามว่าเกิดบ่อยไหมไม่บ่อยนะ 3% เนี่ยอาจจะเกิดประมาณสักปีละ 3-4 ครั้งนะครับ 10% จะเกิดประมาณ 1 ปีครั้ง นะครับ 25% จะเกิดประมาณ 2-3 ปีนะครับ 1 ครั้ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นไม่บ่อยนะครับเราจะคาดหวังให้ตลาดหุ้นไทยลง 25% ตลอดทุกครั้งได้ไหมครับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่โอกาสมันมาอย่าลืมเข้าไปลงทุนกันนะครับโอเคไหมนี่คือโอกาสทอง ข้อที่2นะครับ โอกาสทองสุดท้ายนะครับคราวนี้เราไม่พูดถึงตัวเซตละแต่เราจะมาพูดกันถึงหุ้นรายตัวครับ นะเมื่อไหร่ที่หุ้นรายตัว ร่วงหนัก บวกตัวนั้น นะครับพื้นฐานนะหรือเบสิกของมันนะพื้นฐานทางงบการเงินหรือพวกมันดีนะครับคือพื้นฐานไม่ได้มีปัญหาอะไรงบการเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรผลประกอบการไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆหุ้นร่วงลงมาเฉยเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นหุ้นรายตัวนะไม่ใช่เซ็ตนะฟังให้ดีนะอันนี้คือหุ้นรายตัวนะครับหุ้นรายตัวจังหวะพักฐานจะร่วงลงประมาณ ลบประมาณ 40% นี่คือตัวเลข หลังจาก 40% ลบ50ไม่มีนะครับลบ50คือไม่ใช่จังหวะพักฐานลบ50หมายความว่ามันกำลังจบรอบแล้วกำลังจะเป็นขาลงใหญ่นะเพราะฉะนั้นจังหวะพักฐานจะลบประมาณ30ผมให้ตัวเลขประมาณลบ30ถึง 40% แล้วกันนะครับในหุ้นขนาดกลางแต่ถ้าเป็นหุ้นไซส์ใหญ่ขนาดไซส์ L หรือพวกเซ็ต50พวกอะไรพวกนี้จะพักฐานกันประมาณสัก 20% โดยประมาณนะครับ 20% บวกลบจะไม่พักลึกขนาดนั้นนะแต่ถ้าหุ้นไซส์ M ไซส์ M เนี่ยจะลงประมาณ 30-40 แต่ถ้าไซส์ S หรือว่าพวก MAI เนี่ยจะพักฐานประมาณ 50% นะครับมันจะมีหลายไซส์เห็นไหม ทีนี้ คำว่าพักฐานเคลียร์กันอีกทีนะสมมุติอย่างเช่นเราเห็นหุ้นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วปรากฏมันร่วงลงเนี่ยนะครับไอ้ gap ตรงนี้นะครับที่เขาเรียกว่าการพักฐานนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ไปทำ new low ไม่ใช่หุ้นลงไปแบบนี้นะไม่ใช่จากตรงนี้ขึ้นไปแล้วก็ลงมาเกินเนี่ยไม่ใช่นะครับจะขึ้นแล้วพักฐานตรงเนี้ย gap ตรงเนี้ยจะลบประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ 40% ขึ้นอยู่กับว่าเป็นไซส์ไหนถ้าไซส์เล็กก็ลบ50ถ้าไซส์กลางก็ลบประมาณ 30-40 แต่ถ้าไซส์ใหญ่สุดเลยเป็นแบบพวกเซ็ต50เซ็ต100เนี่ยจะลงประมาณ 20% เท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือการพักฐานนะเพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะอีกหนึ่งจังหวะในการลงทุนโดยเป็นหุ้นรายตัวนะครับและรอบใหญ่ของหุ้นรายตัว ก็คือจะลบประมาณ 75 ถึง 85% นะครับนี่คือจังหวะแบบวิกฤตสุดๆของหุ้นตัวนั้นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตว่าหุ้นรายตัวจะมีจังหวะในการลงทุนประมาณ เต็มที่ก็ 2-3 รอบนะครับที่เราจะได้ต้นทุนที่ดีมากๆจริงได้ต้นทุนที่ตีนเขาจริงๆนะครับแต่ทีนี้คือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนี้พร้อมกันทุกตัวไงครับไอ้ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นตัวนี้ที่ลงอาจจะเป็นกลุ่มนี้ที่ลงอาจจะเป็นตัวนั้นที่ลงนึกออกไหมครับพอผ่านไปอีกช่วงเวลานึงหุ้นที่น่าลงทุนได้มันจะไม่ใช่ชุดเดิมละมันจะเป็นชุดใหม่ละ เพราะตลาดหุ้นไทยปัจจุบันผมว่ามีเกิน800ตัวแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เราอยู่ที่ความสามารถในการทำการบ้านของแต่ละคนครับว่าคุณจะสามารถทำการบ้านได้มากน้อยขนาดไหนถ้าในแต่ละช่วงเวลาคุณทำการบ้านได้เยอะคุณก็จะเห็นโอกาสมากแต่ถ้าคุณทำการบ้านหุ้นแค่50ตัวคุณก็จะเห็นกรอบ แค่นั้นไงแต่ถ้าวันนี้คุณทำการบ้านหุ้นได้800ตัว400ตัว500ตัว สโคป ที่เรามองก็จะกว้างขึ้น ผมอยากจะบอกว่าในทุกๆปีครับมันมีโอกาสในการลงทุนเสมออยู่ที่ว่าเรา หาโอกาสเหล่านั้นเจอหรือเปล่า โอเคไหมครับอย่าไปดูเซตมากนะครับเซตอาจจะช่วยทำให้คุณเห็นรอบใหญ่ๆของหุ้นได้นะครับอย่างโอกาสข้อที่1หรือข้อที่2นี่ทำให้คุณเห็นรอบใหญ่ของหุ้นได้แต่ในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีหุ้นที่ผัดกันขึ้นผัดกันลงนะครับประเด็นก็คือขอให้เราหาหุ้นที่มันอยู่ตีนเขาให้เจอลงทุนในหุ้นตีนเขาให้ได้แค่นี้เราก็ปลอดภัยเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเห็นหุ้นตีนเขาคุณไม่สามารถเห็นได้จากราคาหุ้นนะครับคุณจะเห็นได้จากกราฟราคาหุ้น กราฟนะ ต้องใช้คำว่าเห็นกราฟทางเทคนิคข้อนี้แหละแต่ต้องเป็นกราฟในภาพใหญ่ไม่ใช่ภาพเล็ก โอเคปะคุณจะเห็นรอบแบบนี้ที่แบบที่ผมเห็นได้ถ้าเห็นแบบนั้นได้ปุ๊บโอกาสที่คุณจะลงทุนแล้วแพ้มันน้อยมากนะครับ น้อยแบบน้อยมากจริงโอกาสเลือกหุ้นแล้วผิดพลาดก็จะน้อยมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้นะครับว่านี่คือสิ่งสำคัญครับนี่คือโอกาสทองในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยครับผมยังคงยืนยันเสมอว่าวันนี้แม้ว่าใครจะบอกว่าตลาดหุ้นไทยไม่ดีไม่น่าลงทุน แต่ผมเชื่อว่าในทุกตลาดมันมีผู้ชนะไงอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะปล่อยให้เป็นคนอื่นหรือจะให้ผู้ชนะคนนั้นเป็นคุณโอเคไหมครับก็เอาไปปรับใช้กันดูนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นไกด์ไลน์ให้พวกเราได้ระดับหนึ่งนะครับสวัสดีครับ